สวัสดีค่ะช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตเป็นการทำนายแบบตะวันตกโดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจงการทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่หรือไพ่ทารอตตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากลโดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิตหรือเพื่อความเพลิดเพลินอย่างงมงายอย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีกุม Aquarius ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ มกราคม ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไพ่ที่ได้ สี่ดาบ The Hanged Man สองถ้วย ห้าเหรียญ The Emperor สี่ไม้ สิบดาบ The High Priestess หกไม้ The Moon ช่วงนี้ รู้สึกเหนื่อยใจเหนื่อยกาย จะทำอะไรก็มีคนมาเอาเปรียบหรือเห็นแก่ตัวใส่ โดยเฉพาะคนในสังคมเดียวกันหรือคนสนิท ถ้าจะหวังพึ่งครอบครัวยิ่งแล้วใหญ่ช่วยอะไรไม่ได้เลย หรือไม่ช่วยเหลือเลย อาจจะดีแต่สั่งดีแต่บงการให้ทำโน่นทำนี่ตามใจชอบของครอบครัว ความรักความจริงใจมักจะมาจากคนภายนอกคนไม่รู้จักจะคอยช่วยเหลือ หรือถ้าขอความช่วยเหลือก็จะได้รับความช่วยเหลือหรือทางที่ดีรักตัวเองให้มากๆแต่ต้องไม่เห็นแก่ตัว การเรียนการศึกษา อาจจะเป็นสาขาวิชาคณะสายอาชีพที่มีผู้คนเรียนหรือศึกษาจำนวนน้อยหรือไม่ค่อยมีใครสนใจเรียนหรือศึกษา หรืออาจจะเป็นคณะสาขาวิชาคณะสายอาชีพที่มีค่าเทอมสูงแบบที่ไม่น่าจะสูงขนาดนั้น หรืออาจจะมีค่าวัสดุอุปกรณ์ค่อนข้างแพงหรือต้องซื้อหาเองหรือมีกิจกรรมการใช้จ่ายเยอะ บ่อย ถี่ ต้องมีความละเอียดรอบคอบ ต้องอาศัยความปราณีตบรรจง รังสรรค์ มีความงดงามความสวยงามอ่อนช้อย หรือความแปลกใหม่ที่ลงตัวไม่ดูน่ากลัว ต้องใช้ความพยายามมากๆฝึกฝนบ่อยๆบางทีอาจจะมีท้อมีถอย ต้องอดทนและเพียรพยายาม สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังเรียนหรือศึกษาในปัจจุบันหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาในอนาคต ศิลปกรรมศาสตร์นิเทศศาสตร์วารสารศาสตร์การแสดงสถาปัตยกรรมศาสตร์นาฏศิลป์ดนตรีการเงินการบัญชีบริหารธุรกิจและการบัญชีวิทยาศาสตร์ประยุกต์สถิติศาสตร์ คณิตศาสตร์การงานอาชีพ ต้องใช้ไอเดียความคิดความสร้างสรรค์เยอะ ทำแต่ละอย่างล้วนต้องจ่ายไปก่อนหรือลงทุนไปก่อนจึงจะไปเบิกหรือได้รับค่าตอบแทนทีหลัง หรือบางทีต้องควักเนื้อตัวเอง ส่วนใหญ่ก็จะทำด้วยใจรักทำด้วยความสุขทางใจหรือเป็นงานที่มักจะส่งผลต่อจิตใจ ต้องมีใจทำมีใจรักหรืออารมณ์สุนทรีในการทำงาน การงานอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะกำลังทำอยู่หรืออาจจะเลือกทำในอนาคต นักปั้นนักวาดจิตรกรนักออกแบบแฟชั่นนักออกแบบสถานที่นักตกแต่งสถานที่สถาปนิก นักบรรยายเกี่ยวกับศิลปะทุกแบบนักประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์หรือสถานที่ทางประวัติศาสตร์หรือสถานที่ที่มีศิลปะ นักซ่อมแซมสถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาประวัติศาสตร์วัฒนธรรม นักรำนักฟ้อนนักนาฏศิลป์นักร้องเพลงพื้นบ้านหรือเพลงโบราณ นักกับนักกลอนนักแต่งเพลงนักเรียบเรียงบทกลอนเนื้อเพลงโน้ตดนตรี พนักงานเจ้าหน้าที่ทำหรือขายเครื่องดนตรีหรือผู้บริหารเกี่ยวกับเครื่องดนตรี หรือเจ้าของสถานที่หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีสถานที่ไว้ให้จัดนิทรรศการหรือจัดงาน การเงิน เงิน รายได้ รายรับ ได้รับประจำแบบทั้งรายเดือนหรือเป็นก้อนเป็นงวดเป็นไตรมาสหรืออาจจะสองหรือสามครั้งต่อเดือน รายได้พอประมาณหนึ่งคือดีบ้างไม่ดีบ้าง เป็นงานที่ไม่ค่อยจะมั่นคงในทางสังคมที่ผู้คนเห็นกัน อย่างน้อยต้องมีพื้นฐานครอบครัวที่มีฐานะหรือมีการสืบทอดต่อกันมา ต้องใช้จ่ายอย่างประหยัด ใช้ของที่มีให้คุ้มค่า ต้องวางแผนการเก็บเงินวางแผนการใช้จ่ายไว้ด้วย รวมทั้งต้องหารายได้เสริมเพิ่มเติมให้มากขึ้นและอย่าลืมวางแผนอนาคตด้วย โชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน ไม่ควรจะกู้ยืม หรือให้ใครยืมหรือปล่อยกู้อาจจะทำให้เกิดภาระหนี้สินก้อนใหญ่จ่ายปิดจบยาก สุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ความเครียดความเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย ค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายมักทำอะไรตามอารมณ์ อาจจะก่อให้เกิดโรคซึมเศร้าเกิดเป็นโรคเครียดได้ ต้องพักผ่อนให้เพียงพอพบปะเพื่อนบ้าง ทำอะไรที่ชอบที่ผ่อนคลาย ถ้ามีอาการเพลียบ่อยๆก็ควรจะรีบไปปรึกษาแพทย์และให้ระวังอาการปวดหลังบางทีเกิดจากการอยู่ในท่าเดิมๆนานๆจนเกิดเส้นจมกระดูกหลังคดหรือกล้ามเนื้ออักเสบได้ ควรจะออกกำลังกายบ้างประเภทเบาๆไม่หนักเช่นเบสิกโยคะการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเส้นเอ็นหรือไปกายภาพบำบัดฟื้นฟูกับสถานฟื้นฟูหรือโรงพยาบาล อุบัติเหตุ ไม่มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆไม่มีอุบัติเหตุใหญ่ ไม่มีอุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศ แต่ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายมีความสุนทรีเยอะ ยังไม่ค่อยสนใจใส่ใจกับคนรอบข้างสักเท่าไหร่ ยังไม่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะจะมีคู่หรือคบหาใคร อาจจะทำให้เสียใจทั้งตนเองและคนรักได้ เป็นช่วงเวลาที่ยังไม่พร้อมสำหรับความรัก ช่วงนี้รักตัวเองก่อนดูแลตัวเองให้ดีปรับตัวเข้าสังคมให้เป็นปกติหรือเรียนรู้ชีวิตเรียนรู้สังคมจะได้มีภูมิคุ้มกันให้กับจิตใจ ก็โสดโสดกันไปก่อน คนไม่โสด มีปัญหากันเยอะ ทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นทำร้ายร่างกายหรือปาข้าวของทำลายข้าวของเสียหายได้ หรือถึงขั้นทำร้ายร่างกายตัวเองได้ ควรจะพูดคุยกันเยอะๆ มีปัญหาอะไรก็ต้องรีบเคลียร์รีบคุยกัน ถ้าคนหนึ่งใจร้อนอีกคนต้องใจเย็นรับฟังเหตุผลกันให้เยอะๆ เอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้เยอะและต้องเชื่อใจกันให้มากๆ ถ้ามีเรื่องอะไรที่ได้ยินมาหรือคาดเดาเองไม่ควรจะเชื่อมากต้องฟังหูไว้หู ต้องสอบถามจากปากเจ้าตัวเอง จะได้รักกันนานๆ